เอาเงินไปลูกไป
สวัสดีครับ FC ทุกท่านโอ้ยเกิดเหตุการณ์กระทัน
เหตุการณ์มัน ยายก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนนี่
มา โอ้ดูพี่หอบเลยเหรอ อ้าวทุกท่าน
เอามา
มารับมาคุณยาย
เอาคุณลูก
ขอบคุณครับขอบคุณยายครับที่คุณยายโทรมา
สมทบทุนด้วยสมทบทุนด้วย
ว่าจะทำโรงทานกับพวกเรา
สมทบส่งคนพวกหนูนั่นแหละจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับก็ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันแม่ปีนี้ก็ หักเพลงเด้อหักเพลงครับผม
จ้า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 
ขอเป็นตัวแทน
ไม่เป็นไร จ้าไปสะพานบุญให้ยายด้วย
ครับ นะครับ ขอเป็นตัวแทนคุณยาย
จ้า ว้า
ฮะ
จะเป็นลมแล้ว
โอเคได้ เอาเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ FC
จ้าจ้าไปลูกไปลูกลูก
ตอนนี้ก็ นะครับมา
แม่ ยายไม่ว่าง
ครับผม
จ้า
รับ ที่คุณยายเพิ่นโทร ให้กับ เราเมื่อเช้าเนาะ FC ว่าให้เป็นเงิน โรงทานนะครับ500 บาทเมื่อเช้า ขอนี่ฮะ มารับกับคุณยาย ก็หวังว่า จะได้บุญกุศลด้วยกันในวันแม่ นะครับทุกท่านนะตอนนี้ผมก็จะเดินกลับไป หาทีมงานนะ FC เพื่อที่จะเดินทางไป ดูสถานที่แล้วก็ ไปซื้อของนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับทีมงาน กันด้านโน้นเลยนะครับตอนนี้กำลังรอ เดินทางกันอยู่นะครับทุกท่าน ก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับก็ งานที่ภารกิจนี้ก็จะเป็นงาน นะโรงทานในวันพรุ่งนี้นะ FC นะพอดีทาง นะพระอาจารย์ท่าน ขอความร่วมมือพวกเราเข้ามาเนาะเราก็ต้อง นะครับ ช่วยกัน นะ มา เด นี่
ฮะ
พี่บ่าว
ไปไหนพี่บ่าวไม่ไป
แก ไม่ไหวแล้ว เอาไหมนี่ทาไหมนี่ นะ มอบให้คุณก่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
จ้ามา
ไปไหนมา
ไป นี่ไงไปเอา
ฮะ
ที่เมื่อเช้า
ที่มีสายด่วนเข้ามาเหรอ
แม่พี่บ่าวโทรมาเมื่อเช้าบอกว่าจะร่วมทำบุญไง ลงทาน500 บาท
เดี๋ยวนะ
แกไปไม่ไหว ก็เป็นตัวแทน
พี่บ่าวเหรอ
ไม่ใช่คุณแม่คุณยายอ่ะ
หมายถึงไปซื้อด้วยกันไม่ไหวแต่จะไปพรุ่งนี้
อ่ะ อันนี้จะนับดูดิของเราเมื่อเช้าเนี่ยอ่ะจะนับดู
แกก็ ของเราเมื่อเช้าก็550 บาทไง
550ก็ให้นับดูไงว่ายังอยู่ครบไหม
2 3 4 5ครบ
นี่ใส่ไปในนี้
นี่ของแม่พี่บ่าวอีก
อันนี้คือไม่ได้มีอะไรนะ
จ้า
ใส่ไป
รวมกันไป
ใส่ไปในกระเป๋าเจ้าเหรอสรุปแล้วน่ะ
นี่นะ FC นี่นะอยู่ในนี้นะครับหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ
อยู่ดีๆเงินก็อยู่ในรักแร้
ก็เป็นภารกิจ ของพวกเราเนาะภารกิจด่วนที่ นะครับพระอาจารย์ท่าน
ไปดูน้องด้วยนะ
อย่างที่บอกนะครับเรา
เรียกน้องมันนี่เร็ว
ร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำโรงทานของพวกเราเพราะท่านแจกทุนในวันพรุ่งนี้นะ FC ก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อ
ดูน้องด้วยนะเรียกน้องมาไป
นะ bye bye แอดมินคนบ้าเห็ดดูแลน้องดีๆ
ไปดูน้องลงไปดูน้องลงไป
ไปด้วยไหม ไม่ไปเหรอ ไปเหรอมา
งั้นโอนตัง
ปอนปัน ฮะ
ฝนจะหงิบ
ฝนโปรยไม่ต้องไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวฝนแค่นี้ ทำอะไรเอกกี้ซียูไม่ได้
น้องกินอะไรน้ำซุปอยู่ในตู้นะคะ
มาแล้ว FC ไปแล้วนะฮะทุกท่าน อู้ ไปแล้ว ตอนนี้พวกเราก็เดินทางไปวัด นะครับเพื่อไปดูสถานที่หรือแล้วก็ไปหาซื้อของ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ FC ทุกท่านเพราะว่า ถามว่าเราทิ้งงานบ้านยายนางไหมนะครับเราไม่ได้ทิ้งนะ FC เนาะแต่ว่าอันนี้มันคือนะครับภารกิจที่สอดแทรกเข้ามานะครับก็ขอโทษขออภัย FC ที่นะครับต้องการนะให้บ้านห้องน้ำของยายนางสำเร็จเสร็จสิ้นภายในวันนี้เนาะจริงๆพวกเราก็ตั้งใจนะครับแต่ว่ามันด้วยมีเหตุอย่างนี้ก็ เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะ FC ว่ามันไม่เสร็จนะเราก็ ถ้า FC คอมเมนต์ ยังไงเราก็น้อมรับนะครับติชมกันได้นะครับเราก็น้อมรับทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็จะปรับปรุงให้มันนะครับ ดีที่สุดนะครับ ตามสถานการณ์ในแต่ละวันแต่ละ ไอ้นี่กันไปนะครับ FC เนาะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปกับทีมงานกันแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน นะครับที่คลิปหน้าอีกคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยแล้วก็ ถ้าไม่ถูกอกถูกใจก็ ปล่อยผ่านพวกเรานะครับ FC ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับคลิปนี้สวัสดีครับผม